เออ
ขึ้นยัง
ตอนนี้กำลัง เชฟอะไรชื่ออะไรอ่ะกำลังห่ออยู่
ในวงการเรียกผมว่าหย่อยไอ้นี่
ช่วยเปลี่ยนชื่อให้มันดูดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้กำลังจะม้วนซูชินะครับ
เดี๋ยวจะหาชื่อ
ม้วนไปกดไป ม้วนไปกดไป รับรองแน่น ทำเองกับมือครับตั้งแต่หมักข้าวตั้งแต่เช้าเลย พร้อมกับสาหร่ายครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญมากกินได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอาทำอีกอันหนึ่งเกมถ่ายให้อาบ้างนะ
ได้เลยเสียดายไม่ได้ถ่ายแต่ต้นนี่สิมาถึงตอนม้วนซะแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยถ่ายทำใหม่โอกาสหน้า
นี่เลย กลายเป็นก้อนกลมๆ
โอ้โห แต่ต้องใช้แรงน่าดู
นิดนึงครับ นิดนึง เพียงแค่เรามาเจอกันนิดนึงนี่ครับได้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องตัดหัวตัดท้ายทิ้งนะครับ นี่เลย
รู้สึกว่าครัวของคุณเชฟจะรกไปนิดนึงนะคะ
มีดอย่าลืม มีดอย่าลืมชุบน้ำให้หน่อยฮะเดี๋ยวข้าวมันจะติดนะครับ
รู้สึกว่าบ้านนี้ ช่วยซื้อมีดใหม่ได้ไหมคะดูเหมือนมีดจะไม่คมสักด้านหนึ่ง อุตส่าห์ทำมาซะดิบดีผลสุดท้ายมาเสียตอนมีดไม่คม
ชวบนะฮะ
ตอนนั้นไม่มีซื้อใหม่เลยนะ
เออทำไมมีดมันไม่ค่อยคมเลยอะ
อันนี้ก็ไม่ใช่แค่
เอาก็ตอนซื้อถามคนขายอะไรหรอก มันไม่ได้โดนน้ำเมื่อกี้ มันไม่ได้รดน้ำมา
นี่ฮะ
จริงๆพอได้น้ำมันก็ยุบตัวเลยเห็นปะ
อาจไม่สวยหรูนะฮะ จะสวยด้วยหัวใจทั้งนั้น สุดยอด
แต่อะไรก็สู้ข้าวห่อไข่ไม่ได้ เดี๋ยวขอแวบนึงนะคะ
สุดยอด
นี่ค่ะข้าวห่อไข่เลิศมาก
สวยงามสวยงาม
แล้วก็ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ข้าวผัดอเมริกัน <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ใช่สูตรเดียวกับข้าวผัดอเมริกัน
เป็นข้าวผัดแอฟริกา
ถึงคนทำจะผมงอนะฮะ
เกมมันสำหรับคนปากกว้างนะเนี่ยมันชิ้นใหญ่เกินไป
ก็ผมไง
อันนี้
<laughs> ผมไม่ฝากว่า
ของดิฉันเองนะคะเป็นอา ทำชิ้นเล็กกระจุ๋มกระจิ๋ม
สามารถสั่งทำได้นะครับแต่ต้องรอนานหน่อย <laughs> สั่งเช้านี้อาจได้ทานเย็นนี้นะ
พอดีข้าวบูดพอดีค่ะกว่าจะได้กิน
นี่เลยฮะ และชิ้นสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเกมอย่าลืมทำแบบที่ เอาสาหร่ายไว้ด้านในนะ
นี่เลยนะครับ
โอ้โห
สุดยอดมากครับ